สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับพี่ๆนะ วันนี้น้องมีนะครับ พระขุนแผนพลายกุมารรุ่นแรกนะครับ เมตตาอธิษฐานจิตโดยพระอาจารย์อดิเรกนะครับ วันนี้มีแบ่งปันพี่ๆนะครับ 18 รายการนะครับ เอ้ย16 16 รายการนะครับ เดี๋ยวมาลองรับชมดูนะพี่นะสำหรับ EP เย็นนี้ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ทีเด็ดแน่นอนนะฮะคัดมาให้พี่ๆได้รับชมกันเลยครับ มาครับรายการแรกเลยพี่ชายนี่ฮะ รายการแรกมาเป็นผงพุทธคุณหน้ากากทองแดงนะครับนะหรือหน้ากากชุบนาคหรือเปล่าพี่ นะครับ รายการนี้น่าจะเป็นหน้ากากนี่ฮะ สวยๆหน้ากากทองแดงหรือเปล่านะครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข 25 ครับ รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่ 250 บาทนะครับ250 บาทนะครับ รายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2ครับ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาท่าสะแบงฮะเลข code number หมายเลข4ครับ รายการนี้ฝังพลอยเต็มสูบครับ รายการนี้เนื้อดินเผาฝังพลอยเต็มสูบนะ องค์นี้ผมขอ 280 บาทฮะรายการที่2ครับ ต่อมารายการที่3ครับ รายการที่3เลข code number หมายเลข30ครับ รายการนี้นะครับนะสวยๆเลยน่าจะเป็นเนื้อผงแร่นะครับนะเหมือนผงแร่น้ำพีเลยหรือเปล่าพี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยพี่หน้ากากเงินนะครับ นะฮะหน้ากากสีเงินสวยๆเลยนะครับ รายการนี้ผมขอที่300 บาทนะครับ รายการที่3ต่อมารายการที่4ครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อเหมือนเนื้อเกสรหรือเปล่านะครับ รายการนี้หน้ากาก2กษัตริย์ครับพี่ชาย องค์นี้องค์ที่4หน้ากาก2กษัตริย์ครับนะผมขอแบ่งปันนะฮะพี่ๆเลข code number หมายเลข81นะครับ รายการนี้ผมขอที่250 บาทนะครับ รายการที่4ฮะ ต่อมารายการที่5ครับเลข code number เลข63รวมกันที่9ครับรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่250 บาทฮะ250 บาทฮะพี่ใหญ่นะครับรายการที่5ครับเนี่ยฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อพลายดำนะครับเลข code number เลข70รายการนี้หน้ากาก2กษัตริย์นะครับหน้ากาก2กษัตริย์โรยมวลสารนะครับรายการนี้รายการที่6ขอแบ่งปันให้พี่ที่250 บาทฮะ ขอแบ่งปันให้พี่ที่250 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่7รายการที่7นะครับมาเป็นเนื้อดินเผาฮะนี่ฮะเป็นตะกรุดโทนนะฮะ3ดอกเลข code number หมายเลข14ครับรายการนี้ตะกรุดโทนนะพี่นะเลข code number หมายเลข14รายการนี้เนื้อดินเผาฮะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะฮะที่250 บาทนะเอาพิเศษให้250 บาทพอพี่นะครับนะต่อมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อนี่ฮะสวยๆเลยพี่เลข code number หมายเลข26น่าจะเป็นเนื้อเล่นน้ำพีหรือเปล่านะครับรายการนี้จีวรจานยันฮะ จีวรจานยันครับพี่ชายรายการนี้ขอ300พี่นะขอ300 บาทครับพี่ชายรายการที่8ฮะ รายการที่9ครับมาไม่แบบจานมั้งพี่นะครับเลข code number 86รายการนี้จีวรเต็มแผ่นครับรายการที่9รายการนี้ขอที่250บาทพอฮะขอ250บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่9ต่อมารายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อผงชมพูพายเลข code number หมายเลข51รายการนี้ปัดทองโรยจีวรนะฮะ ปัดทองโรยจีวรครับพี่ชายรายการนี้ขอ220บาทครับรายการนี้รายการที่10ขอ220บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการที่11รายการนี้ฝังพลอยเต็มสูบครับพี่ชายรายการนี้เลข code number หมายเลข98ครับรายการนี้รายการที่11ขอ250บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่11ฮะ รายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อว่านไพลดำนะครับนี่ฮะเลข code number หมายเลข91นะฮะฝังพลอยใสเต็มสูบฮะรายการนี้ฝังพลอยใสเต็มสูบนะครับองค์นี้ขอ280บาทนะครับรายการที่12ครับพี่ชายองค์นี้ขอ280บาทครับนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่13รายการที่13รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลข76รายการนี้ฝังถุงทองฮะรายการนี้ฝังถุงทองพี่รายการนี้ขอ280บาทฮะรายการนี้ขอ280บาทครับพี่ชายรายการที่13นะครับ รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อว่านพลายดำนะครับเลข code number หมายเลข27รายการนี้ฝังต่อเงินฮะฝังต่อเงินฝังพลอยปัดทองด้านหน้าครับนี่ฮะรายการนี้เอาไป280บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่14ฮะ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมารายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีปัดทองฮะรายการนี้หน้าเงินสังคติเงินแท้ครับนะด้านหลังฝังโค้ดเลข code number 69รายการนี้ขอ350บาทรายการนี้เหลือองค์สุดท้ายแล้วขอ350บาทครับพี่ชาย ต่อมาเป็นเนื้อขาวพุทธคุณนะครับหน้ากากเงินเนี่ยเป็นองค์เงินติดหน้าครับเลข code number หมายเลข79ด้านหลังฝังโค้ดครับรายการนี้ขอ300บาทครับพี่ชายรายการนี้รายการที่16ขอ300บาทครับพี่ชายนี่ฮะสวยๆเลยนะนี่ฮะ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7นะครับมาเป็นเนื้อผงพลายดำขาวฮะด้านหลังฝังท้าวเวสสุวรรณเลข code number หมายเลข97ครับรายการนี้ขอที่300บาทนะครับรายการที่17นะครับต่อมารายการที่18เป็นเนื้อผงชมพูพายด้านหลังฝังท้าวเวสสุวรรณเลข code number หมายเลข45รายการนี้ขอ300บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่18ครับ ต่อมารายการที่19ครับมาเป็นเนื้อกระเบื้องนะฮะสีม่วงพี่เลข code number 49เลข code number 49เป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบเซรามิกครับรายการนี้ขอ220บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่19ฮะต่อมารายการที่20รายการนี้เป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบเซรามิกสีฟ้าเลข code number หมายเลข82ครับรายการนี้ก็220บาทครับพี่ชายรายการที่20ครับนะฮะวันนี้มีมาให้พี่นะครับยามเย็นนี้20รายการ ลองเลือกชมดูนะครับพี่นะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ